ฉลองใหญ่ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทวีปิยะพัฒนา รองประธานอาวุโสสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เป็นประธานเปิดงานครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี ร่วมกับนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และนายจิรยุทธ์ เตียวสมบูรณ์กิจ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี เป็นองค์กรภาคเอกชนที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อประสานความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ทำหน้าที่เป็นกลไกพัฒนาภาคอุตสาหกรรม ให้สามารถดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีบทบาทในการสร้างความเข้มแข็ง และขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจท้องถิ่น นับเป็นอีกหนึ่งองค์กรภาคเอกชนที่สำคัญที่ช่วยส่งเสริม และกระตุ้นให้เกิดการพัฒนายกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน ให้แก่เศรษฐกิจและสังคมในจังหวัด จนส่งผลดีต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาค ต่อเนื่องถึงความมั่นคงเศรษฐกิจในประเทศ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี ได้ทุ่มเททำหน้าที่เป็นแกนหลักในการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และเอกชนของจังหวัดลพบุรี ตามนโยบายประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้นโยบาย One เอฟ ที ไอ หรือการหลอมรวมทุกภาคส่วนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ปัจจุบันด้วยศักยภาพจากภูมิศาสตร์อันเหมาะสมทำให้จังหวัดลพบุรีกำลังก้าวไปสู่เมืองแห่งพลังงานทดแทน ลพบุรีถือเป็นหัวขบวนทางเศรษฐกิจมาจากภาคอุตสาหกรรม รองลงมาคือสาขาเกษตรกรรม และการท่องเที่ยว บริการ จัดอยู่ในเขตส่งเสริมการลงทุนเขต สาม ที่ได้สิทธิประโยชน์จากสำนักงานส่งเสริมการลงทุนสูงสุด ทำให้มีโรงงานอุตสาหกรรมมาก โดยส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมการเกษตร อาหาร และเครื่องจักรกล มีสินค้าหัตถกรรมมากมาย เช่น ปลาส้มฟัก ดินสอพอง ผลิตภัณฑ์จากดอกทานตะวัน ผ้ามัดหมี่ และผ้าขาวม้า ทั้งมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ภายในงานยังได้พบกับคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดัง ซึ่งรายได้ในการจัดงานก็จะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล และโรงเรียนที่ขาดแคลนในจังหวัดลพบุรีต่อไป ซึ่งบรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
ไปเลย น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ห้ามถ่ายรูปอย่างเดียวต้องร้องด้วยนะครับ เอาละไม่ต้องไปไหนกันละ